Amazfit T-Rex Pro ของลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ คุณ A นะครับ AE ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตอนที่ลูกค้าส่งมาตัวเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ชาร์จไม่เข้า ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เครื่องเปิดติดละนะครับ ใช้งานได้แล้ว แล้วก็ชาร์จเข้านะครับ อันนี้ชาร์จเข้าให้เต็ม 100% แล้วนะครับ ตอนแรกคือชาร์จไม่เข้าเลย แล้วก็เครื่องเปิดไม่ติดด้วย ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตัวสายชาร์จลูกค้าไม่ได้ใส่มาในกล่องนะครับ นี่เป็นสายชาร์จของทางร้าน ตัวดาวครับ ปุ่มดาว กดได้นะครับ อันนี้ปุ่มอัพครับ กดได้ ปุ่ม back นะครับ select back select back select back กดได้นะครับ นี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อันนี้ลงขึ้นนะครับ อันนี้ขวาซ้าย ซ้ายขวา เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวส่งกลับคืนให้ลูกค้าครับ ขอบคุณมากครับ